สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับทีมงานส.สำราญดีครับ เมื่อสักครู่ ก็จะเป็นชุดที่วิ่งดินมาจากทางไกลครับ เอามาเทอยู่ปากทาง และชุดนี้ครับ ก็จะเป็นการขุด นะครับ ขุดดินในพื้นที่ไปเทด้านหน้าครับปากบ่อครับพูดง่ายๆเดี๋ยวปากบ่อชุดนี้ ไปแล้วครับล็อกกี้สีขาว พิกัดของความมันครับ <laughs> ปากทางบ้านสำโรง อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละครับ นู่นครับ ชุดที่มาเทก็จะเทอยู่ด้านหน้านู่นสองคันอยู่นู่น นะครับรวมไปถึงรถเทรลเลอร์ก็จอดอยู่นู่นแหละ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าโกเบโก้ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี Super เอ็ก เอ็ม นะครับ ไปไหน ไปไหนไปไหน ไปไหนนี่ รถไถไปด้านหน้า คันนี้ก็น่าจะเป็น สมาชิกใหม่ ของทีมงานส.สำราญดีครับ อีซูโรบอคอป หน้าเงา สวยงาม เงาวิ้งเลยครับ ขุดลอกนาบางๆนะครับลอกหน้าดิน คนขับแมคโครก็น่าจะเป็นเสี่ยภูมิแล้วครับขับคันนี้ เสี่ยภูมิสุดหล่อ ขุดมาจากนู่นแล้วครับ ทั้งขุดคลอง ขุดดินเททำถนน โอ้แปลงใหญ่เลยครับ นานๆเจอกันทีนึงครับหจกสสำราญดี รถหกล้อก็ น้อยที่จะสำคัญนะครับน้อยมากที่จะสำคัญ รถแมคโครนี่ก็คันใหม่นะ ไปแล้วครับ หกล้อคันนี้ก็น่าจะเป็น สมาชิกใหม่ล่าสุดแล้วครับ น่าจะซื้อมือสองมา ลักษณะของ หน้างานครับก็จะคล้ายๆกับ น่าจะเป็นโคกหนองนา นะครับ เหมือนเหมือนโคกหนองนาเลยมีสระน้ำมี คลองน้ำ นะครับนี่ สวยงาม มีที่ถมมีถนน ดูเหมือนจะพอ ดูเหมือนจะพอแล้วครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสองทีม ทีมหนึ่งอยู่ปากบ่อทีมหนึ่ง วิ่งดินจากข้างนอกครับมาถมด้านหน้าครับ เดี๋ยวมาดูหน้าคนขับหน่อย ดูหน้าคนขับนิดนึงครับ สวัสดีครับ เลิกงานแล้วบอลนี่ โอ้โห โอ้โห ช็อตเด็ดอะไรเมื่อกี้ รถติดลมบ่
โลกควงไปฮักลอยควงไว้ไม่ได้บ่
เออ โรบอคอปเมื่อกี้บ่
แม่ มันบ่ได้จะดันมาขึ้นเนาะต้องเอารถไถมาดึงเนาะ
อ๋อ ติดอยู่ตรงนี้ อันนี้เลิกงานแล้ว โอ้เหลือนิดเดียว
บ้านพอดีบ้าน ถึงเลยว่า
อย่างมันเลยบ่ เมื่อวานไปงานบุญเสียดายอยู่ เสียดายเสียดาย อันนี้จะเดินไปขึ้นเทรลเลอร์แล้ว อีกชุดหนึ่งบ่อดินอยู่ตรงไหนนี่
นี่นี่
ใส่อยู่ใส่
นี่มันนี่นี่นี่ไม่โค่นี่ไงพวกต้นสายอยู่นี่
สองร้อยบ่
แม่นกัน
โอ้
กันสองร้อยมันต้นที่นี่แหละวันนี้ บ้านน้องต้นเทศน่ะสูบน้ำ
อ่า
โทมันขาดน้ำไหลลงใหญ่ก็ไปสองขั้นเนี่ยวิทน้ำโอ้
<laughs>
วิทน้ำแล้วเออมาคุดขึ้นมาเลยนี่ใหญ่ไปใหญ่มากเนาะ
อ่า
น้องสิไปแห่งยักเทียเลยสูบแล้วสิแห่งโทขาดลงเนาะ
อ๋อ เดินมาแล้วครับเสี่ยโบม
ว่าหันดีกว่า
นี่ครับด้านหน้าครับแซะกระบะกันใหญ่เลย
ว่าใครว่า
ดินติดกระบะ นมตีกับป๋าเรืองครับอยู่ฝั่งนู้น ขุดสะขุดสะ เหนื่อยไหมป๋า เหนื่อยไหม <laughs> อันนี้เลิกงานแล้วป่ะเนี่ยเลิกงานยังเนี่ย โอ้เลิกแล้ว ถ้ามาช้ากว่านี้ไม่ได้เก็บภาพเลยเลย เลิกงานแล้วครับ ทางด้านของเสี่ยภูมิ เตรียมตัวขึ้นเทรลเลอร์แล้วครับ ตั้งลำรอเทรลเลอร์ ขับแมคโครเองขับเทรลเลอร์เองครับ ฮะ
ไม่ทางไหน
ไปดูรถตัดอ้อยมา เทรลเลอร์สุดหล่อครับ ฮีโน่เมกาห้าร้อย วันนี้ลมแรง เสี่ยอ้นครับ เทดินอยู่ด้านหลัง นี่จอดแซะกระบะคันเต็มเลยครับ งานนี้ เอาก่อนขึ้นเทรลเลอร์ครับ นมติบอกว่าเอาต้นไม้ข้างทางลงให้หน่อย นี่ครับเป็นต้นสะเดาครับ อยู่ข้างทาง ทางลง นาของหนุ่มตินะครับ ซึ่งฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิต เกี่ยวข้าวเนี่ยก็ มีโอกาสได้มาเก็บภาพครับเป็นเจ้าศักดิ์สุพรรณการช่าง ตอนนั้นนี่ข้าวล้ม กับสองคน พี่เปเป้ร้อยโลกับหนุ่มตินี่เลยครับ ทีมงานสอสำราญดี เอาทั้งต้นหรือว่าเอาแค่กิ่งมันเนาะนี่เนาะ ดูแล้วน่าจะเอาทั้งต้นแล้วครับ โอ้ แรงดีเหลือเกิน ถือโอกาสแคะฟันด้วยเลยครับ เสียภูมิ ได้ที่แคะฟันอย่างดีเลยครับ อ้าวเรียบร้อยอ๋อเอาเฉพาะกิ่งมันลง เอาเฉพาะกิ่งมันลงครับต้นมันเอาไว้ เดินกลับมาตั้งลำรอขึ้นเทรลเลอร์ครับ เดี๋ยวเราจะจบด้วยการขึ้นเทรลเลอร์ของเสี่ยภูมิครับ ลงไปแล้วหนึ่ง ติดต่อเรียกใช้ บริการอู่สอสำราญดีครับนี่เบอร์โทรครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ห้า หก สาม ห้าครับ ไม่ว่าจะเป็นติดต่อซื้อขาย นะครับเครื่องจักร ทุกยี่ห้อเลย หรือจะติดต่อไปขุดสระถมที่ครับ งานชั่วโมง งานเหมา ทำทุกอย่างครับ ขอแค่จ้างนี่รับหมดเลยเบอร์นี้เลยครับ ย้ายกลับฐานทัพครับ เลิกงาน ฐานทัพอู่สอสำราญดีก็อยู่ที่ บ้านนาแซงครับ บ้านประอวดนาแซง ตำบลแคนดงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เดินขึ้นเทรลเลอร์ มาโดนจังหวะที่ทีมงานเลิกงานพอดีครับผม ก็เลย พลาด การรับชม ระบบการทำงานเต็มรูปแบบของสอสำราญดีครับผม ไม่เป็นไรวันหลังเราจะมาใหม่ จัดหนักจัดเต็ม ทีมงานที่มีมาตรฐานสูงครับ ในเรื่องของระบบการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานอู่ งานบริการนอกอู่ นะครับรถแบคโฮรถ หกล้อ หรือว่า ตอนนี้งานอู่ กำลังขึ้น รถอัดฟางนะครับ ลำลำที่สองกับลำที่สามเนี่ยกำลัง เริ่มดำเนินการอยู่ โดยทีมช่างมาจากนู่นแหละครับพิษณุโลกครับ ลำแรกนั้น จบไปแล้ว กำลัง หาที่ หาที่รองอยู่ไป เดี๋ยวจะไปดู
ขาโทรมาได้สิ
ไปแล้วครับเสี่ยภูมิ กับฐานทัพ ย้ายครับเข้าบ้านทุกวันครับ ตามไปด้วยป๋าเรือง ป๋าเรืองขับล็อกกี้สีขาว ฝั่งนี้ก็จะมีหนุ่มติกับเสียอ้นนะครับ ก็จะตามเข้าไป เสียอ้นนี่จะเป็นรถร่วมครับ รถร่วม กับป๋าตุ๋ยล็อกกี้สีขาวอีกคันหนึ่งนอกนั้นก็จะเป็นรถบริษัททั้งหมดไปแล้วครับ ไปแล้ว เดี๋ยวรอชมบรรยากาศความมันในช่วงต่อไป วันต่อๆไปครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ